อร่อยน้ำจิ้มแซ่บ สลิมยิ้มไทยทีห่อละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยหกห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อ สี่พันส่งฟรีชงได้สามสิบสองสามสิบแก้วไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีแป้งผสมนะคะอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกนะคะคุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดคุณหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงหัวใจบำรุงสมองบำรุงผิว ส่วนอันนี้สลิมยิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงแค่สองร้อยห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะ หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีมีโปรนะคะหกห่อหนึ่งพันส่งฟรีนะคะชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อพันห้าส่งฟรีราคาเต็มห้าพันนะคะชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีราคาเต็มเจ็ดพันชงได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อ สี่พันส่งฟรีราคาเต็มหมื่นห้าชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีแป้งเป็นหัวเชื้อกินแล้วจะทำให้ฟันขาวดูคุณแม่แต่กินเยอะแยะเนี่ยฟันขาวปากไม่เหม็นแล้วก็เหงือกไม่อักเสบแล้วก็ล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวทำให้ผิวเราสวยเพราะมีวิตามิน บี อี ซี และแคลเซียมนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้เราไม่เป็นโรคหัวใจ ทำให้เราไม่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและ <coughs> แล้วก็ลดความอ้วนนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอ่ากิน สิบห่อพันห้าร้อยสองร้อยแก้วหนูเอาน้ำมาติดคอ น้ำมาไม่ติดคอ ร้อยสองร้อยแก้วคุณผู้ชมอ่าลดน้ำหนักได้สิบกิโลไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องไปดูดไขมันนะคะแล้วก็ไม่ต้องอดอาหารกินแบบคุณแม่แบบนี้เลยอยากจะกินอะไรก็กินเพราะเรามีตัวช่วยตัวนี้คือไฟเบอร์ ไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้ในรสของชามะนาวสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ